สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของเส้นทางรักและแค้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาว่ากันต่อในบทที่ 56 ถึง 60 ครับ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ มีทั้งเรื่องอบอุ่น ตึงเครียด และก็มีการเดินทางครั้งใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างโม่หานกับฉูหวันหนิงเลยนะคะ มีทั้งปมในใจ ความรู้สึกผิด แล้วก็ความผูกพันแปลกๆ ที่เริ่มก่อตัว
ครับ เปิดมาก็เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าที่ยอดเขาซื้อเชิงเลย บรรยากาศมันควรจะดีนะ แต่กลับมีโมเมนต์แบบกระอักกระอ่วนนิด
อืม ใช่ค่ะ ระหว่างโม่หรานกับฉูหวันหนิงในร่างเด็กหรือเซี่ยซือหนี
ๆ ตอนที่โมหรานพูดเรื่องบุญคุณที่ต้องทดแทนอะไรนั่นแหละครับ เหมือนคำพูดมันไปสะกิดใจชูหวานหนิงเขาอย่างจังเลย
ใช่ค่ะทำให้ฉูหวันหนิงที่กำลังรู้สึกดีๆ เริ่มจะเปิดใจก็เหมือนแบบชะงักไปเลย ถอยกลับมากั้นกำแพงอีกครั้ง
บรรยากาศเตรียมงานปีใหม่ก็ดูคึกคักดีนะครับ แต่ลึกๆแล้วซุยเหมิงนี้ดูเหงาเหงาๆเลยนะ คิดถึงซือจุน
อืม แล้วก็มีจุดสำคัญคือตอนที่ฉูหวานหนิงทานยาพิเศษ กลับร่างผู้ใหญ่ได้ชั่วคราว
โอ้ ตอนนั้น
ค่ะพอปรากฏตัวที่โถมึ่งโผคือแบบ โอ้โห ทุกคนตะลึงไปเลย งามสง่ามาก
ออร่าพุ่ง
ใช่ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือ ตอนที่เหล่าศิษย์เห็นอาจารย์ผู้เย็นชาเคร่งขรึมไปนั่งปั้นเกี๊ยวกับเขาด้วย
<laughs> อันนี้น่าประหลาดใจจริง
ค่ะ ถึงท่าทางจะดูเก้ๆกังๆหน่อย แต่เกี๊ยวที่ปั้นออกมานี่สวยเป๊ะเลยนะ แสดงให้เห็นอีกมุมของเขาจริง
แล้วในงานเลี้ยงก็มีฉากที่แบบ ทั้งขำทั้งอึดอัดเลย ตอนเสือเหมิงเมา
ๆ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ เมาแล้วไปคว้ามือซือจุนมาดูลายมือทำนายเรื่องความรักซะงั้น
แถมยังกอดแน่นเรียกพี่ชายเทพเซียนเสียงดังลั่นเลย
เล่นเอาชูวันหนิงหน้าเปลี่ยนสีไปเลยค่ะทำตัวไม่ถูก
แต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยตอนที่ชูหวานหนิงขึ้นไปบรรเลงกูฉิน
ใช่ค่ะ เสียงกู่ฉินตอนนั้นคือแบบสะกดใจมากจริงๆไพเราะจับใจ
แต่เสียงเพลงที่ไพเราะนี่แหละครับ ที่มันไปกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวโมราน
อืม กระตุ้นความทรงจำจากชาติก่อนค่ะ เป็นความทรงจำที่โหดร้ายมากๆ ภาพที่เขาเคยทำไม่ดีกับฉวนหนิงในชาติที่แล้ว
ชาติที่เขาเชื่อว่าโดนซือจุนกดขี่หักหลังสารพัด
ใช่ค่ะ ภาพอดีตกับปัจจุบันมันซ้อนทับกันทำให้โมรานสับสนมาก ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ที่เพิ่งเริ่มมีมันตีกับความแค้น ความอิจฉา
เหมือนเป็นครั้งแรก ๆ เลยมั้งครับ ที่เขาเริ่มตั้งคำถามกับการกระทำของตัวเองในอดีตจริง ๆ จัง
ค่ะ เป็นรอยร้าวแรก ๆ ในกำแพงความแค้นของเขาเลยก็ว่าได้
ๆ แล้วความสับสนว้าวุ่นในใจนี่เอง ที่ทำให้คืนนั้นโมลาน ตัดสินใจไปหาชัวหนิงที่ศาลาบัวแดง
อืไปดูดอกไม้ไฟด้วยกัน
ครับ นั่งข้างๆกันใต้ต้นไฮถัง บรรยากาศมันเงียบๆนะ แต่รู้สึกได้เลยว่ามีความรู้สึกมากมายอัดแน่นอยู่ตรงนั้น
จนโมรานเผลอหลับไป หนุนตักฉวนหนิงเลย
ฉากนี้มันสะท้อนความเหงาของทั้งคู่เลยนะ เหมือนต่างคนต่างก็ต้องการที่พักพิง แต่พูดออกมาไม่ได้
ค่ะ ความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ มันก็ยังตามโมรานไปนะ ตอนเดินทางไปแดนเถาฮวา
ใช่ใช่บนเรือนี่เกือบจะไปสารภาพรักกับซือเม่อยู่แล้วเชียว
แต่ภาพฉวนหนิงก็แวบเข้ามาในหัวพอดีทำให้ชะงักไปเลย
มันเหมือนย้อนไปนึกถึงเรื่องเก่าๆ จุดเปลี่ยนสำคัญตอนเข้าใจผิดเรื่องดอกไห่ถัง
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลย โมหรานตั้งใจเด็ดดอกไม้ไปให้ แต่กลับโดนลงโทษหนักมาก
ความเจ็บปวด ความเข้าใจผิดตอนนั้นแหละ ที่ผลักให้เขาไปหาซือเม่ แล้วก็ยิ่งเกลียดฉวนหนิงมากขึ้นไปอีกในตอนนั้น
เป็นปมที่ฝังใจมานาน
แล้วในที่สุดก็มาถึงแดนทาวา ดินแดนที่แบบสวยงามเหมือนในฝันเลย
ค่ะ ที่นี่มีระบบฝึกวิชาที่แปลกดีนะคะ แบ่งศิษย์เป็น3สาย
ใช่ครับ ป้องกันโจมตีรักษา แล้วก็มีนกประหลาดประหลาดชื่อสื่อปาหรือ 18 คอยนำทางคอยคัดแยก
แต่ที่ทำให้โมหรานเซ็งเลยก็คือ ดันถูกจัดไปอยู่สายโจมตีต้องแยกกับซือเม่ที่อยู่สายรักษา
แล้วเหมือนกำซัดต้องมาอยู่ลานพักเดียวกันกับเซียวเหมิงอีก
คู่ปรับตลอดกาล
<laughs> พอไปถึงลานพักก็เจอว่ากระท่อมหลังที่ดูธรรมดาที่สุดมีคนอยู่แล้ว
แล้วจังหวะนั้นเอง
ชายหนุ่มรูปงามในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นมา
คนที่โม่หรานจำได้จากชาติก่อน คนที่เคยชื่นชมมากๆ
ใช่ครับ การเจอกันครั้งนี้คือแบบจุดประกายความรู้สึกซับซ้อนระลอกใหม่ในใจโม่หลานขึ้นมาทันทีเลยทิ้งปมไว้อีกแล้ว
จะเห็นว่าช่วงเนี้ยเรื่องราวมันพาเราไปสำรวจความรู้สึกข้างในของโม่หรานเยอะมากนะคะ ทั้งความรู้สึกผิดที่เริ่มก่อตัว ความรักที่ยังสับสน ความแค้นเดิมๆ แล้วก็ความผูกพันบางอย่างกับชูวันหนิงที่เจ้าตัวก็ยังไม่เข้าใจ
ทั้งหมดนี้ก็ดำเนินไปพร้อมกับความเจ็บปวดเงียบๆที่ชูวันนิงต้องแบกรับไว้คนเดียว
ใช่ค่ะ น่าสงสารมาก
การเดินทางครั้งใหม่ การเจอคนจากอดีตชาติครั้งนี้ มันก็น่าคิดนะครับว่า อดีตกับความเข้าใจผิดเก่าๆเนี่ย มันจะส่งผลกับความสัมพันธ์ของพวกเขาตอนนี้ยังไงต่อไป โดยเฉพาะเมื่อเหมือนโชคชะตาจะพาพวกเขากลับมาเจอกันอีก ในสถานการณ์ใหม่ๆ แบบนี้
นั่นสิคะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ